สวัสดีครับคุณครูแนน
สวัสดีครับเคนโด
สวัสดีค่ะคุณครูแนน
สวัสดีค่ะ
พนมมือด้วยสิคะลูก
สวัสดีค่ะคุณแนน
เออ จะเก่ง
สวัสดีค่ะ
อืมเอาเอาเนี่ยต่อมา
คราวนี้ครูต้องตกใจแน่เลยว่าหนูเอาอะไรมาด้วย
เอาอะไรมาครับ
คุณ
โอ้โห
ไม่เอา
พกปืนด้วยเหรอครับโอ้โห
เราไม่เล่นนะไม่เล่น
คุณครูหนูมีป๊อปบิด
เขาตั้งใจเรียน
อะไรนะ
ครูตกใจ
หนูมีป๊อป ป๊อปบิด
อ่ะเขียนไอ้นี่
เหมือนกันเลย
หนึ่งถึงห้า
สวัสดีค่ะ
ที่เจ็ดหนูต้อง
สวัสดี
ฟังดีมาด้วย
เขียนตามคำบอกหรือเปล่าครับ
ค่ะ
มีเจมาด้วย เจหมาโจตลาดตัววันนี้เรียน
สวัสดีค่ะ อ่าเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะสอบกันนะคะสอบท้ายบทเรียนที่หนึ่งกับสองนะคะที่เราเรียนไปแล้วเนาะอ่าวันนี้จะไม่มีเรียนนะคะแต่จะมีการทบทวนนะคะเดี๋ยวคุณครูทบทวนให้นะคะก่อนสอบเนาะ
สวัสดีค่ะคุณครูแนน
สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้
วันนี้ วันนี้
อ่าอากาศวันนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
หนาว
อ่ายังหนาวอยู่นะคะนิดหน่อยเนาะ มีใครเพิ่งตื่นนอนบ้าง
หนูตื่นตั้งนานแล้ว
อ๋อหนูตื่นมาแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะทำแบบทดสอบกันนะคะใน Google Form เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะทบทวนให้นะคะ อ่า วันนี้มีงานก็คือทำข้อสอบอย่างเดียวนะคะทำ
สวัสดีคุณครูแนน
สวัสดีครับคุณแอนแล้วก็บุตรมาริยา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่นะคะ อีกสองนาทีเนาะ
เรื่องไหนคะคุณครูแนน
อ่าวันนี้นะคะ คุณครูจะทบทวนให้นะคะ อ่า เราไม่ต้องเตรียมขึ้นมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวดูในหน้าจอได้เลยนะคะ อ่า วันนี้เราจะทำแบบทดสอบกันใน Google Form เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะไม่มีงานนะ
ฟัง
อันนี้เขียน
คะ
เบื่อแล้วนะคุณเกิลเนี่ย
ตามคำบอกหรือเปล่าคะ
อ่า วันนี้เขียนตามคำ
เบื่อแล้วนะเนี่ย
ภาพไปเหมือนเดิม
ทำมาหลายรอบแล้วอีก
เบื่อแล้วเหรอครับ
บ่ายอะไรนะคะ
โอ
หนูไม่
เบื่อ
เค
ได้ยินบอก
แล้วครับ เออ
เบื่อแล้วครับ
บ่ายสองเหรอ
พร้อมยังครับ
ครูก็ถามว่า
เอาละ
อ่า
พร้อมหรือยัง
พร้อมนะครับ
อ่า เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะคะ
เอาละค่ะ
อีกสองนาทีเท่านั้น
พร้อมแล้วครับ
ครับ
เออ
เหลืออีกหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่นะคะ ตอนนี้เข้ามากี่คนแล้วเอ่ย ยี่สิบ สี่คนนะ
ยี่สิบสาม
อ่ะ รวมคุณครูอีกหนึ่งคน อ่ะ เดี๋ยวคุณครูบอกอีกครั้งนะคะ วันนี้ไม่มีงานนะคะ วันนี้คุณครูจะทบทวน
สวัสดีครับคุณครูแนน
ให้ อ่า สวัสดีค่ะอ่ะ วันนี้ไม่มีงานนะคะ วันนี้คุณครูจะทบทวนให้นะคะ ก่อนสอบเนาะ อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำข้อสอบกันใน Google Form เหมือนเดิมนะคะ
ทำแบบทดสอบใช่ไหมคะ
ไอเรียนอะเขาสอบมาละ
ใช่ เป็นแบบทำแบบทดสอบค่ะ เรื่องอักษรกลางและอักษรสูงที่เราเรียนมานะคะ อ่า ในเล่มอ่านออกเขียนได้สีฟ้านั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วคนมีคนสงสัยว่าเขียนตามคำบอกตอนไหนนะคะ เขียนตามคำบอกเขียนตอนบ่ายนะคะ เขียนคาบบ่ายสองเนาะ อ่า เขียนกับคุณครูนิ่มนะคะ อ่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย อ่า
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวช่วยคุณครูตอบคำถามนะคะ เราจะได้รีบๆไปทำข้อสอบกันเนาะอ่าเราเรียนไปแล้วนะคะ
ครับ
ทั้งหมดสองเรื่องคือเรื่องอักษรกลางกับอักษรอะไรเอ่ย
อักษรสูงครับ
สอนสูง
อ่าอักษรกลางและอักษรสูงนะคะ
สองสูง
มีใครจำได้ว่าบ้างว่าอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัว มีพยัญชนะทั้งหมด
สอนกลางมีอะไรมากมีกี่เสียง
เก้าตัวค่ะ
มีเก้าตัวค่ะ
อักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัวนะคะ
จ้า เอาทำไมอ่ะ
อ่า อักษรกลางผันได้ทั้งหมดกี่เสียงเอ่ย
ครูเขาไม่ได้ให้ดูเดี๋ยวเขาจะนั่ง
ผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดกี่เสียงเอ่ย
คุณครูเสียงเบาจังเลย
ได้ยินไหมคะ
เสียงเบาค่ะ
เสียงเบาใช่ไหมคะอ่ะ อ่า
ค่ะ
สักครู่นะคะ อ่ะได้ยินไหมคะ ได้ยินชัดไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะ
นี่ชัด
อ๋อ ชัดไหมคะ หรือว่ายังเบาอยู่
ได้ยินแล้ว
ค่ะค่ะ
นี่ชัด
ได้ยินแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปิดบัก
อักษรกลางผันได้ทั้งหมดกี่เสียงคะนักเรียน
มีกี่เสียง
อ่า
เอก
เอ
ห้าเสียง
ห้า ห้าเสียง
อ่า
ห้า
เสียง
สี่ตัว
อ่า ห้าเสียง มีเสียงอะไรบ้างเอ่ย
เสียงสามัญ
เสียงเอก
เอก โท
เป็นสามัญเสียงเอก
ตีจัตวา
เอกโทตรี
อ่า
ตวา
จัตวา
เอก
อ่า อักษรกลางจะผันได้ทั้งหมดห้าเสียงนะคะ ก็คือเสียงสามัญ เอก โท ตรี และจัตวานะคะ อ่ะ
เอกโอตี
แล้วนักเรียนรู้
โย
อ่า นักเรียนรู้ไหมคะว่า อักษรกลางนะคะ มีพื้นเสียงเป็นเสียงอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง
คือ
อ่าอักษรกลางมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญนะคะ
อืม
พื้นเสียงก็คือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์
เสียงสามอันครับ
แล้วเครื่องหมายวรรณยุกต์มีทั้งหมดกี่เครื่องหมายเอ่ย
วรรณยุกต์มี
เอก
สี่
ไม้
สี่ครับ
ม
พูดดีๆตั้งใจเรียน
ีนะคะในรูปครูชี้นะคะ
ไม้
เห็นไหมคะ
ไม้เอก
ที่ที่คุณครูวงกลมอยู่เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
ไม้เอก
ไม้เอก
อ่าไม้
เอเอก
เอก
ไม้
นะคะ
ตรีจัตวา
ว่า
ไม้โท
แล้วรูปที่สองเรียกว่า
ไม่ถูก
ไม้โท
อ่า ไม้
ไม่ถูก
ที่สาม ค่ะ
ไม้ตรี
ไม้ตรี
ไม่
ไม้ตรีนะคะ
สี
แล้วสุดท้ายนะคะ
่ ไม่จัตวาตะวัน
ไม้จัตวา
ไม้จัตวามีคล้ายคล้ายเครื่องหมายอะไรเอ่ย
จัตวา
หมายบวกอ่ะ
ใบบัวครับ
เครื่องหมายบวก
อ่าคล้ายเครื่องหมายบวกนั่นเองนะคะอ่ะถัดไป เรามาดูหลักการจำอักษรกลางกันบ้างนะคะอ่ะมีใครจำได้บ้าง
ไก่จิกเด็กตาย
ไอจิกเด็กตายในปากโอ่งคร
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนัปากโอ่ง
บ
ไก่จิกเด็กตายเด็ก
ไก่
ไก่
ตาย
จิกเด็ก
แจ้
บนปาก
ตายเด็กตาย
ดิ้นตายดิ้นตายบนปาก
นะคะ
ใจจิกหมาตายใน
สวัสดีค่ะคุณนาย
เนี่ย
แสบอื่น
สวัสดีค่
เนี่ยเรียน
ไอ
ะ
นั่น
คือจะใต้จะใต้บนปากโอ่งป้า
เป้าวันเด็กใช้เทนตัวอะไรอ่ะ
อ่า
เขียนตามคำบอกเขียนยังคะ
เด็กเด็กดอเด็กกับดอชดาไงดอเต่าก็ดอ
อ่า เขียนตามคำบอกนะคะ เขียนตอนบ่ายนะคะ วันนี้คุณครูจะทบทวนเรื่องอักษรกลางและอักษรสูงให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบทดสอบใน Google Form นะคะ วันนี้จะไม่มีงานนะคะไม่มีงานนะคะ
ครับ
ต่อไปเทคนิคการจำไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะคะอ่ะคำว่าเด็กแทนตัวนอกจากดอเด็กแล้วแทนตัวอะไรเอ่ยดออะไรเอ่ย
ดอนชดา
ด ช
อ่า
ดอชดา
คำว่าตายนอกจากตอเต่าแล้วแทนตัวอะไรคะ
เป็น
ตอ
ชอ
ตออะไร
ปะตักตอปตัก
ชอบ
อ่าตอประตักนั่นเองนะคะ
ตบตัด
เราไปดูตัวอย่างนะคะ อ่ะเวลาผันนะคะ คุณครูบอกไปแล้วว่าอักษรกลางผันได้กี่เสียงเอ่ย
ห้าเสียงค่ะ
อ่ะผันได้เสียง
น้ำเสียงครับ
นะคะ เราก็เลยมี
เสียง
อี
คำ
อี
เรานะ
อี
คะ อ่ะ
นั่งก่อนครูจะได้ยิน
อันนี้
อี
ลูก
คำนี้ผันว่าอะไรเอ่ย
อี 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 อี
อ่าผันได้ห้าเสียงก็คือ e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  นะคะ แล้ว
อีเนี่ย
อี
คำว่า
เออี
เก้าอี้นะคะ ต้องเติมไม้อะไรเอ่ย
เออี
เก้าอี้ไม้อะไรก็
ไม้
ไม่
ไม้เอก
ไม้อะไรเนี่ยไม้เอก
ไม่เอก
ไม้เอกครับ
ก็อีอีเหรอ
อะไรเอ่ยอ่า
อีเหรอ
คำว่าเก้าอี้เติมไม้อะไรเอ่ย
ไม้โท ไม่ถูก
อ่า ไม้โทนะคะคำว่าเก้าอี้ต้องเติมไม้โทนะคะออี
ตอบเสียงดังๆสิ
ไม้โทอี้
ดังๆนิดนึงลูกครูจะได้ยิน
นะ คะ แล้วก็เติมไปนะคะ ต่อไป อันนี้คือรูปใครเอ่ย
ตาเตีย
อา
วิตาเสีย
อาตี
หนึ่ง
ตาเตีย
อ่ะ อาเตียนะคะเขาชื่ออาเตีย
อาเตีย
เตีย
นะคะ
อาตี
อ่า
อาเตีย
อาเตียคำว่าเตียเติมไม้อะไรเอ่ย
เตียไม้อะไรเนี่ยต่อเอียเตียเตียเอก
อืมเตีย เตียครับ
ไม้อะไร
อ่าตอเอีย
ไม้
ไม้เอกครับ
เตียเติมไม้เอก
ไม่เอกค่ะ
เตียนั่นเอง
แล้วก็ไม้โทต่อไปครับ
นะคะ อ่า แล้วคำว่าเตี้ยเติมไม้อะไรเอ่ย
ครูครูทวนก่อนแล้วเดี๋ยวไปทำให้
ไม้โท
เตี้ยไม้อะไร
โอ้โห
ไม้โทครับ
ไม่ถู ก
อ่า
ตอบยัง
มากเลยนะคะ เติมไม้โทนะคะ
อาเตียแกตัวเตี้ย
ว่าเตี้ยนะคะ อ่าอาเตี่ยแกตัวเตี้ยนะคะ
พูด
ถัดไป
พูดปากเป็น
ภาพ
เมื่อปากเป็น
คำว่าอะไรเอ่ย
ก่อไฟครับ
กอ
ก่อไฟสะกดยังไงครับ
ต่อไป
กกก ข้อสองครับ
กอกอ ไม้
กอ
กออกอไม้เอกก
ไม่เอก
อไอไฟนะคะก่อไฟนะคะอ่า
เฮ้ย
ถัดไป ภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองคำว่าอะไรเอ่ย
กำไร
กำอะไรเอ่ย
กำ
กอ
ไร
อำก
กำกำลอยไรกำไรไม่โหครับ
อะไร อันนี้ เขากำอะไรเอ่ยอ่าในภาพเขากำอะไรเอ่ย
อะไรตา
ำกออำเอ้ยกำมือ
กำมือ
กออำกำมออือมือ
เออกำมือนะคะ
กำ
อ่ะกำมือสะกดยังไงนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะสะกดยังไงนะคะกำมือ
โก อำกำ
อ อำกำมอ
โอมือมือ
กออำกำมออือมือกำมือ
กำมือ
ถูกต้องค่ะกอำกำมออือมือนะคะกำมือนะคะภาพสุดท้ายภาพอะไรคะนักเรียน
ไม่ใช่กำไรใช่ไหมคะ
ไก่
ใช่
แจ้
อ่า
กอไอไก่ เอไก่ โจเอเจไม่โทเจไก่แจ้
อ่าเก่งมากเลยนะคะตอบถูกหมดเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ แม่
อ่าจอแอแจไม้โทเจนะคะสวัสดีค่ะอ่าถัดไป
เจ
ดูก่อน
เจ
เดี๋ยวไปทำให้
ต่อไปเราไปถึงอักษรสูงกันนะคะอักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย
อักษรสูง ค่ะ
อักษรสูงมีพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย
สิบเอ็ดตัว ค่ะ
สิบเอ็ดตัวค่ะ
สิบเอ็ดตัวนะคะอักษรสูงสามารถผันได้กี่เสียง
สามเสียง
สามเสียงค่ะ
เสียงเสียง
สามเสียง
เอก โท
อ่ะสามเสียงมีเสียงอะไรบ้างเอ่ย
มีเสียงอะไรบ้าง
เสียงสามัญเอกโท
เสียง
อ่ะ
ไม่จัตวา
เสียง
เสียง
เสียงอะไรเอ่ย
จัตวาเอกโท
เสียง
อ่า
ตวา
เสียงจัตวาเสียงเอกและเสียงโทนะคะอักษรสูงสามารถผันได้สามเสียงนะคะและมีพื้นเสียงพื้นเสียงก็คือคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวานะ
คือเสียงสาม
จะสามมัน
คะ พื้นเสียงเป็นเสียงจัตวานั่นเองนะคะ ทบทวนก่อนอักษรสูงมีทั้งหมดพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัวคะนักเรียน
อักษรสูงมีทั้งหมดกี่ตัว เนี่ย
สิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัวค่ะ
อ่าสิบเอ็ดตัวแล้ว อักษรสูงผันได้ทั้งหมดกี่เสียงคะ
จริงเลยอ่ะ สามเสียง
มีทั้งหมดกี่เสียงสามเสียง
สามเสียง
สามเสียงค่ะ
ไม่เคยเรียนนะ
สามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดสามเสียงนะคะอ่ะ อักษรสูงมีนะคะมีพื้นเสียงเป็นเสียงอะไรเอ่ย
มีพื้นเสียงเป็นเสียงอะไร
เสียง
จัด
จัตวา
จัด
ตัดตะวัน
จะจัตวา
อ่าอักษรสูงมีพื้นเสียงเป็นเสียง
โอ
จัตวานะคะอ่ะไปดูตัวอย่างนะคะอ่ะวิธีการจำนะคะ
ได้ผีมา
คืออะไรเอ่ยใครจำได้บ้าง
สวัสดีครับคุณครูแนน
สวัสดีครับตะวัน
ผี
ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันและ
ฝาก ข้าวสารให้ฉัน
ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
สา ให้ ฉัน
อ่าผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนั่นเองนะคะ คำว่าผีแทนผอพึ่งนะคะ คำว่าฝากแทนขอฝา
ผี ฝาก
นะคะ
ทุ่ง
คำว่าถุงแทนอะไรเอ่ย
ถุง
ถุง
อ่า
ข้าว
ถอถุง
ให้
ถอถุงเนี่ย
กับถอ
ถอถุงกับถอฐานนะคะคำว่าข้าว
ถอถุงเนี่ย
เอ้ยถอฐานไม่ใช่ถอทหาร
แทนอะไร อ่าคำว่าข้าวแทน ขอไข่และขอขวดนะคะอ่าคำว่าสาร
ขอไข่และขอขวด
คำว่าสารมีทั้งหมดสามตัวคือสอเสือ
สอเสือสอ
ลานะ
วาย
ลาสอฤาษีฤาษี
และสอ นะคะอ่า
ผ
คำว่าให้แทนอะไรเอ่ย
ี ถุง
ขอ
หอหีบ
หอหีบ
อ่าสุดท้ายสอหีบ
ให้
ตัวแทนเป็นตัวอะไรเป็นหอหีบหอหีบเห็นไหมเนี่ยใช่เห็นไหมเนี่ย
คำว่าฉันแทนอะไรเอ่ย อ่า
จอจอ
ฉันสออะนอ
เอ้ยสอ
ชอชิงนะคะชอชิงนะคะ
ฉัน
ถัดไปเราไปดูตัวอย่างการผันกันนะคะ
ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
อ
ในภาพนะคะคุณครูบอกไปแล้วว่าอักษรสูงสามารถผันได้ทั้งหมดสามเสียงนะคะ
ฟัง
และมีพื้นเสียงเป็นเสียง
ขา
ขา
จัตวา นะคะ
สาม
ผันได้สามเสียงก็
ค่ะ
ชา
คือ จัตวาเอกและโทนะคะ คำแรกนะคะตัวอย่างที่เขาให้มาคือคำว่าฉา
ปู
ชานะคะปู่อะไรเอ่ยปู่ทำอะไร
ปู ปูทำอะไรฉาฉา
อ่าถูกต้องนะคะปู่ทำอะไรช้าๆนะคะ อ่าถัดมา ข้อที่สองนะคะมีคำที่ให้มาก็คือคำว่าไขไข่ไข้นะคะ ในภาพก็คือเขาเป็นอะไรเอ่ย
เป็นไข้ค่ะ
อ่าเขาเป็นไข้
ใช่ค่ะ
นะคะเขาเป็นไข้นะคะดังนั้นจึงต้องคำว่าไข้สะกดยังไงคะนักเรียน
ไม่ถูกค่ะไม่ถูกค่ะ
อ่า
คอไม่โทรค่ะ
โทนะคะ
ไม่ถูก
ขอไอไข่ไม้โทไข้นะคะอืม
เธอมีไข้นะโจ
เธอมีไข้นะโจ เอ้ยเธอมีไข้นะโจ
ไข่เต่า ก็เอา
อืม
ไม่ใช่เธอมีไข้นะโจ
เตา อี เต่า
อ่ะ ถัดไปดูข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งเป็นคำว่าอะไรคะนักเรียน จำได้ไหมเอ่ย
เนี่ย
ไข่
ไข่
อะไร
เต่า
เต่าครับไข่เต่า
อืม
อ่ะ
ไข่ไม่ไข่โตะ
ไข่เต่าสะกดยังไงคะ ไข่เต่าสะกดยังไงคะ
คอไอไข่ไม่เอกไข่
อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะอันนี้เป็นคอควายหรือขอไข่คะ
ไอ
ขอขอฝากไข่ไข่
ขอไข่ครับ
ขอ
อ้าวขอไข่ต้องออกเสียงขอนะคะขอไข่ต้องออกเสียงขอนะคะขอไอไข่ไม้เอกไข่นะคะอ่า
ไข่
อ่ะลองสะกดพร้อมกันได้เลยนะคะอ่ะ
สะกด
ขอ ขออาไข่ไม่เอกไข่ตอเอาเตาเอกเต่าไข่เต่า
ขอ ขอ ไอ ไข่ ไม่เอกข่าว
อ่าเก่งมาก
ต่อเอาตอไม่เอกเต่า
ตอเอาเตาไม้เอกเตา
ค่ะ
เต่า
ไข่
ขอเข้า
เตา
ไข่เต่าไข่
อ่ะขอไอไข่ไม้เอกไข่ตอเอาเตาไม้เอกเต่านะคะไข่
หอย
หออี
ไอ้
นะคะ
ผี
ผี
สอเอือ
อ่า
เสือเสือผีเสื้อครับไป
เสือ เสือไม้โท
อ่าคำที่สองนะคะสะกดยังไง
สระอือ
ไม้อะไร
ไม้
สอเอือ
สระอือ
สอเอือเสือไม้อะไร
เสือ
ขออี
สอเอือเสือไม่โท
นะคะสอเอือเสือไม้
ไม่โทเสื้อ
เสือเสือไม่ชอบเสื้อ
เอื้อนะคะ
ไม่โทเสื้อ
อ่า เก่งมากรวมเป็น
ผีเสื้อค่ะ
อ่า
ผีเสื้อ
เสื้อนะคะ
ครับ
เสื้อไม้เอกหรือไม้โทเอ่ย
ไม่ต้องไปเรียนอีกแล้ว
เสื้อ ไม้ไม้โท
ไม่โท
ไม่โท
อ่าไม้โทนะคะคำสุดท้ายคำว่าอะไรเอ่ย
ตอบว่า
ห่อผ้า
ไม่หนู
หอ
ผ้าสะกด
ใช้ใช้ไม้ไหน
อ หอ
ไม่
ไม้เอก
ไม้เอก
เออ
หอบ
อ่า
ไม้เอกตัวไหน
หอ อหอ
อาพา
อ
เออเอง
หอไม่โทห่อ
ห่อผ้า
ห่อผ้า
หอ
ไม่เอก
อหอ ไม้เอกห่อนะคะผออาผาไม้โทผ้ารวมเป็น ห่อผ้านะคะอ่า อ่ะลองมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวมีพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัว
สิบเอ็ด
มีใคร
สิบ
สิบเอ็ด
จำได้บ้าง
เอ็ดตัวครับสิบเอ็ด
ค่ะ
สิบเอ็ดตัว
ตัวครับ
สิบอักษรกลางนะครับ อักษรกลางนะครับไม่ใช่อักษรสูงนะครับ
ตอนกลางมีทั้งหมดเก้า
เก้าตัว
มี เก้าตัวค่ะ
สอง
อ่าอักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัวนะคะอักษรกลางมีทั้งหมดเก้าตัว
เก้าตัว
ผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดกี่เสียงเอ่ย
กตอ ตบตบตอ
โอโอ
ทำอะไร
เสียง
เก้าสามเสียงค่ะ
อะไร เป็นอะไร
อักษรกลางสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดห้าเสียงนะคะ
เสียง
และมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญนะคะอ่าอักษรกลางผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมดห้าเสียงนะคะ
ห้าเสียง ไหม
เห็น
ต่อมา
เนี่ยเล่นอย่างนี้ที่มือนั่น
มีหลักการจำว่ายังไงเอ่ยอักษรกลาง
ใจเรียน
กลาง
พอจำได้บ้าง
ต้อง
ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
ไก่
สอนไก่
อ่า
ไก่ไก่บน
ผีฝาก
ไม่ใช่
ข้าวสาร
เออเลย
ผี
กลาง
ผีฝากถุง
ไก่จิกไก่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 บนปากตวง
สารให้ฉัน
ไก่สิ
อักษรกลางนะคะคือไก่จิกเด็กใต้เด็กใต้บนปากโอ่งนะ
ข้าวสารให้ฉัน
คะ อ่า
ไปจิกจิกได้เหล็กได้ประสับ
ต่อไป อักษร สูงนะคะอักษรสูงมีพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย อ่ะมีใครตอบ
สิบเอ็ดตัว
อักษรสูงมีพยัญชนะ
สิบเอ็ดตัวค่ะ
ตัวคะอ่าอักษรสูงมีพยัญชนะทั้ง
สิบเอ็ดตัวครับ
อร่อย
เอ็ดตัวนะคะสิบเอ็ดตัว ได้แก่อะไรบ้างเอ่ยสิบเอ็ดตัวสามารถสามารถผันได้ทั้งหมดกี่เสียง
สี
สี่
สี่
อะไรบ้าง
เสียง
เสียง
ตัว
สามเสียงครับ
สีสา
สามเสียงครับ
เอ้ยสามเสียง
ครับสามเสียง
สามเสียง
อักษรสูง
ผมพูดผิดค่ะ
อักษรสูงมี
ดู
พื้นเสียงเป็นเสียงอะไรเอ่ย มีใครจำได้บ้าง
เสียงจัตวาเสียงเอกเสียงโท
ครับ
เสียงจัตวานะคะอ่า
เอก เอกโทตัว
อ่าถูกต้องนะคะ เอกโทจัตวาหรือจัตวาเอกโทนะคะอ่า
ปิด ปิดที่ไหนอะ
ต่อมา
โทเอก
หลักการจำอักษรสูงคืออะไรเอ่ยผีอะไรเอ่ย
ไก่จิกเด็กชายเด็ก
ผีฝากถุงข้าวสาร
ต้องสิสองสูง
ให้
ให้
ไก่จิกเด็กชายเด็ก
ช่องหนึ่งเดียว
ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันฝาก
ชายบนปากโอ่ง
อ่าถูกต้องนะคะผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะคะอ่าถูกต้องนะคะ
เมื่อกี้หนูพูดผิด
อ่า
เครื่องของตัวเองอะ
พร้อมกันหรือยังเอ่ยพร้อมจะทำข้อสอบกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับผมจะ
พร้อมค่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณครูพาไปดูตัวอย่างนะคะเดี๋ยวคุณครูอ่านทุกคน
ปิดไมค์แล้วครับ พร้อมแล้วค่ะ
อ่าทุกคนปิด
พร้อมแล้ว
นะคะเดี๋ยวคุณครูพาไปดูตัวอย่างข้อสอบเนาะ
ปิดเลยค่ะ
เย้ ครับเอาเลย ผมพร้อมแล้วครับ
ห้ามบอกนะครับห้ามบอกนะครับ อ่า
ปิดไมค์แล้วนะครับ
เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย
เห็นครับ เห็นครับ เห็นครับ
อ่า หน้าตาแบบสอบเรานะคะ
เห็นครับ
จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ไปดูในไลน์แล้วนะคะ เห็นครับ
อ่าอย่าลืมใส่ชื่อนะคะ นามสกุลนะคะ ชื่อนามสกุลนะคะ เลขที่นะคะ เลขที่ให้ถูกต้องเนาะอ่าแล้วเวลาเราทำนะคะ เราก็ติ๊กเลย เราจะตอบข้อไหนนะคะ ก็ จิ้มไปเลยนะคะ ให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็กดคำว่าอะไรเอ่ย
คุณครูครับออกไปทำเลยได้ปะครับเพราะมันคือเราทบทวน
ส่งค่ะ
อ่า
กันมาหมดแล้วแล้วก็เขียนด้วย
อ่าพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมทำข้อสอบหรือยังเอ่ย
มีไม่อยู่ยังทำข้อสอบไม่ได้ยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า อ่า
ไม่ได้
ฟังหนึ่งรอบนะคะอ่าทุกคนฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้ไม่มีงานถูกไหมคะ วันนี้เราทำแบบทดสอบนะคะ เราทำแบบทดสอบกันเนาะเรียนนะคะ
ค่ะ
วันนี้ไม่มีงานนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์นะคะ ไปให้ในไลน์กลุ่มนะคะ แล้วเราก็กดทำได้เลยนะ
ค่ะ
ยังเอ่ย
แล้วหนูบอกพ่อ
ครับเดี๋ยวหนูส่งไป
อะไรนะคะ
เลยได้ไหมคะ
ครับหนูส่งไปให้
เดี๋ยวหนูบอกพ่อเอง
ได้ไหมคะ
พ่อหนูได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวคุณครู
แต่
ออกได้เลยไหมคะ
มีใครทำแบบสอบให้เรียนไหมคะ
ออกได้เลยไหมคะ
อ่าเดี๋ยวคุณครูส่งให้ก่อนเนาะ
ออกได้เลยไหมคะ
อ่ะ สักครู่นะคะเดี๋ยวครูส่งแบบทดสอบให้ดูก่อนเนาะ อ่าเห็นแบบทดสอบในไลน์หรือยังเอ่ยมีใครเข้าไปแล้วบ้าง อ่า
หนูยังไม่ได้เข้าไปเพราะว่าหนูอยู่ใน
แม่ยังไม่อยู่แม่อยู่
หนูยัง
เกม
ในครัวอยู่
ค่ะ
ถึง
อ่าใคร
ถึงจะแชร์ไม่ได้
หนูจะเข้าก่อน
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้
ต้องแชร์ไปในแท็บ
ได้เลยนะคะอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูยังไม่ไปนะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะมีใครสงสัยไหม
สวัสดีครับคุณครู
คะ สวัสดีค่ะ
เจอแล้วครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุยยังเนี่ย
บ๊ายบายสวัสดี
สวัสดีครับคุณครู
บายบาย
สวัสดี ค่ะบ๊ายบายค่ะ อ่ามีใครสงสัยไหมเอ่ยสอบถามคุณครูได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูจะไปแล้วนะคะ
แม่ยังไม่ได้ส่งลิงก์ให้เล
ขอให้ครูไปก่อนแล้วแล้วหนูค่อยออก
ย เอ้
อ่า
ย
ครับ เดี๋ยวรอแม่สักครู่นะ
แม่ยังไม่ได้ส่งลิงก์มาให้เลยไอ้อ่ะ
กับใครครับเจฟอยู่กับใครครับ
สวัสดีค่ะคุณคร
พ่อครับพ่อไม่
สวัสู ดี
ไม่มีไลน์ครูครับก็เลยต้องให้แม่แชร์ไป
ค่ะ
ในแท็บ
อ๋อ
ก็
ครูส่งมาแล้ว
เปิดเองไม่ได้ไม่รู้รหัส
อ๋อค่ะเดี๋ยวรอแม่
เดี๋ยวหนูปิดไมค์แล้วนะคะเพราะหนูต้องทำข้อสอบแล้ว
แชร์
อ่าใครทำข้อสอบแล้วบ้างเอ่ย ถูกทุกข้อไหมเอ่ย
เออ เออ
คุณนายครับนี่หนูต้องนี่หนู เขียนชื่อชื่อนามสกุลกับชื่ออีกแล้ว
นะครับลืมลืมนามสกุลหน่อยแล้วครับ
อยาก ใช่นามสกุลอีกแล้วครับ
ลืมชื่อไหมครับ
ไม่ลืมครับ
ไม่ลืมนะครับ
แต่ผมเบื่อแต่หนูเบื่อที่จะ เขียนเหมือนเดิม
อ๋ออยากเปลี่ยนชื่อแล้วครับ
ไม่อยาก
ฟันขึ้นแล้วเนี่ยฟันหลุดอ่ะ
ฟันหลุดแล้วครับฟันหักแล้วครับ
แม่แปรงฟันหลุด
อืม แม่แปรงฟันหลุดเลยเหรอคะ
แม่แปรง
โอ้โห
ฟันหลุดเลยแม่แปรงฟันแรงแรงอ่ะปุ๊บ หลุดเลย
อืม
ตอนแรกมันโยกอยู่แล้ว
อืม
แต่มันขึ้นข้างในแล้วต้องไปใส่เครื่องมือแล้วค่ะ
อ๋อ ใส่เครื่องมือเลย
วันที่ยี่สิบเจ็ดวันที่สิบหกยี่สิบเจ็ดถึงจะได้ไปนู่นน่ะ
อ๋อครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณครูไปก่อนนะคะ
ครับ
คุณครูไปก่อนแล้วนะคะ
ไปเลยครับ
ค่ะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะตะวันบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน